ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
เคยทำร้ายทำลาย
เคยทำร้ายทำลาย
ย่ำยีบีทา
ย่ำยีบีทา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ด้วยทิฏฐิมานะ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
อย่างสุดโต่ง
อย่างสุดโต่ง
อย่างหัวชนฝา
อย่างหัวชนฝา
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ของตนเป็นประมาณ
ของตนเป็นประมาณ
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระสัจธรรม
ผิดต่อพระสัจธรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
ให้หลงวกวน
ให้หลงวกวน
อยู่ในความมืดมน
อยู่ในความมืดมน
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
ในความหยาบกระด้าง
ในความหยาบกระด้าง
แห่งพฤติกรรมทางกาย
แห่งพฤติกรรมทางกาย
วาจาใจทั้งหลาย
วาจาใจทั้งหลาย
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
ลุ่มหลงมัวเมา
ลุ่มหลงมัวเมา
เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี
เคยใช้อำนาจวา
ในการส่งเสริม การกระตุ้น การค้าขายให้บริการ เคยชักชวน เคยบีบบังคับ เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น ต้องหลงตอกย้ำวกวน หมกมุ่นในการรู้การเห็น การนึกการคิด ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในกามราคะทั้งหลาย ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย ในจริตราคะทั้งหลาย ในกรรมมนุสัยทั้งหลาย ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย ในความเห็นความหมายทั้งหลาย ในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ หลงยึดติด หลงมัวเมา ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ความหลงไหล ในความสวยงาม แห่งรูปกายของตน ในคตินิยม ในค่านิยม ในอุดมการณ์ทั้งหลาย ในสุรายาเมา ของมึนเมา และสิ่งเสพติดทั้งหลาย อบายมุขทั้งหลาย การพนันขันต่อทั้งหลาย ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย ในความแปลกใหม่ ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย ความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในความสุขสบายทั้งหลาย อารมณ์จมแช่ แห่งความรู้สึกทั้งหลาย ความหลงไหลมัวเมา ในการเสพสังวาส เสพเมถุนทั้งหลาย กรรมที่เคยเกี่ยวพัน ในเรื่องชู้สาว รักสามเศร้าทั้งหลาย กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ เพื่อผลประโยชน์แห่งตน และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยแอบเบียดบัง ฉ้อฉลคดโกง วัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้กำลัง ใช้อิทธิพลแห่งตน ในการข่มขู่ บังคับขืนใจผู้อื่น ในการหาอยู่หากิน ในการหลอกลวงผู้อื่น ในการค้าขายยาเสพติด การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย การใช้แรงงานผู้อื่น อย่างไม่เหมาะไม่ควร การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน ในการเบียดเบียน ในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ต่อพระศาสนา หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดี กรรมทั้งหลายทั้งปวง อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี จะกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ที่เคยทำให้ตนเอง และผู้อื่นทั้งหลาย ต้องหลงมัวเมาในกามคุณ กามารมณ์ ความติดเนื้อต้องใจ ในอำนาจบาตรใหญ่ ในโลกียสุขทั้งหลาย และไกลห่างจากพระศาสนา ไกลห่างจากพระสัจธรรม ยังความมืดมน แก่สังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงตั้งเอา ความหลงยึดติด คตินิยม ค่านิยม ความหลงพึงพอใจ ในการรู้การเห็น การนึกการคิด ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย ในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสทั้งหลาย ในความอยากความกระหายทั้งหลาย ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในกามราคะ ในอารมณ์กรรม ในกามนุสัย ในจริตราคะทั้งหลาย ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย ในความติดเนื้อต้องใจ ในกามคุณ หรือกามารมณ์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความพึงพอใจ ความคลั่งไคล้ไหลหลง ในรูปลักษณ์แห่งตน ในบุคคลอื่นทั้งหลาย ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในวัตถุสิ่งของ ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ในสุรายาเมา สิ่งเสพติดทั้งหลาย ความละโมบ ในทรัพย์สมบัติ ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย ความสุขสบาย ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และสิ่งดีงามทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ และขอชดเชยชดใช้ ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนถึง การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ในทุกการทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงได้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โสโสโส